สวัสดีครับเพื่อนๆผมเดย์จากช่อง Day Free Day Channel นะครับวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาชมเจ้า Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลา เจ็ด เดือนแล้วนะครับก็มี บางสิ่งบางอย่างที่แต่งเติมไปบ้างเพื่อความสวยงามนะครับก็ไม่ได้แต่งเติมอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็มีการปรับแก้ในเรื่องของช่วงล่างนะครับเพื่อให้มีความนุ่มนวลในในการขับขี่ในระยะทางที่ไกลๆนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็จะเป็นโช้คนะครับโช้คหน้ากับโช้คหลังแล้วก็จะเปลี่ยนน็อตตามจุดต่างๆเพื่อให้มีความสวยงามนะครับก็ต้องขออภัย เพื่อนๆที่ ชอบแบบเดิมๆนะครับแต่ว่า เดิมๆก็ก็สวยอยู่แล้วนะครับก็คนไหนที่ต้องการที่แบบมีความแตกต่างให้มันมีความโดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของ การมองแล้วก็สะดุดตานิดนึงก็ต้องเปลี่ยนพวกน็อตอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เครื่องยนต์หรือว่าอะไร หลักๆก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็เป็นเรื่องของรถเดิมๆนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ การใช้งานผ่านมาเจ็ดเดือนนะครับก็ มีอะไรที่ ต้องคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันครับ อันนี้รายละเอียดของรถนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรายละเอียดของรถก่อนนะครับ ภายนอกก็จะ เดิมๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนโช้คหลังเป็น วาย เอส เอส G Series นะครับของเดิมก็ถอดออกนะครับ รู้สึกว่าจะมีความแข็งเกินไปในการเดินทางไกลนะครับทำให้การขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อน นะครับมีความ เมื่อยล้านะครับปวดก้นนิดนึงนะครับ นี่เป็นรายละเอียดของตัวรถนะครับ ส่วนมากก็จะเดิมๆนะครับก็จะเปลี่ยนแค่ ชุดสกรูยึด นะครับ ชิ้นส่วนประกอบเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนนะครับเริ่มจาก ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมก็เปลี่ยน พวกสกรูยึดนะครับตรงนี้นะครับยึดยึดแฮนด์นะครับแล้วก็สกรู ฝา น้ำมันเบรกนะครับแล้วก็เปลี่ยนน็อตตรงนี้ด้วยนะครับให้มี มิติที่ สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ที่บอกเพื่อนๆไปในช่วงแรกนะครับก็จะเปลี่ยนชิวหน้านะครับทั้งชุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสกรูยึดนะครับ ให้เป็นสีทองนะครับ การขับก็รู้สึกว่ามันจะมีมิติที่ใหญ่กว่าชิลเดิมนะครับ เพราะว่าชิลเดิมมันเล็กกว่านี้นะครับ ก็ช่วยบังลมขึ้นมานิดนึงนะครับ ความรู้สึกนะครับในการขับนะครับ ตัดลมออกจากตัวนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเพิ่มตัวจับโทรศัพท์นะครับ ตรงกระจกนะครับ เป็น ของ Motowolf นะครับ ในการ ดูแผนที่นำทางในการขับระยะทางที่ไกลๆที่เราไม่รู้จักนะครับ ส่วนแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเปลี่ยนน็อตยึดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็น พวกสกรูยึดส่วนประกอบต่างๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยน เนี่ยครับ ส่วนไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรก็เป็น ของเดิมๆนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟ Daytime ในช่วงกลางวันนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ตัวที่ปรับเยอะที่สุด ในรถก็จะเป็นโช้คหน้านะครับ ก็มีการปรับแก้ ในหลายๆจุด หลายๆครั้งนะครับ เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันขึ้นมือเวลาเราขับนะครับ เวลาเจอหลุมเจออะไรถนนแถวกรุงเทพนะครับ ก็จะมีอาการแบบสะเทือนขึ้นมือเยอะเกินไป ผมก็เลยให้ช่างมาทำการปรับแก้ไปเสริม สปริงเสริมอะไรนะครับ แก้ไปแก้มาก็รู้สึกว่า มันจะเข้ากับโช้คหลังแล้วล่ะนะครับ รู้สึกมีความนุ่มนวลขึ้นเป็นที่น่าพอใจนะครับ เมื่อก่อนจะเป็น รู้สึกความรู้สึกแบบ ขึ้นมือเกินไป ทีนี้ผมก็ไปปรับโช้คหลังใส่นะครับ ก็ยังไงปรับยังไงมันก็ไม่เข้านะครับ ก็เลย เห็นช่างตามเพจนะครับ ที่เขารับทำโช้คแก้โช้คนะครับ ก็นัดเขามาทำให้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นความชอบ ในการขับขี่เฉพาะบุคคลนะครับ คนไหนที่ไม่ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรก็ไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่าเดิมๆมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า อยากได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ลองทำดู บังโคลนหน้านะครับน็อตยึดตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ แล้วก็น็อตยึด สาย เขาเรียกว่าสาย เอ บี เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ยึดไว้นะครับ เป็นสีทองนะครับ ส่วนน็อตยึด เบรกนะครับ ผ้าเบรกต่างๆ ผมก็ใช้ตัวเดิมนะครับ เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่เราไม่อยากเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ น็อตเพลาหน้าก็เป็นเดิมๆนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างนี้ก็จะเปลี่ยนเฉพาะ น็อตยึดบังโคลนหน้านะครับ ให้มันเป็นสีทอง ให้มันดู สะดุดตานิดนึงนะครับ เดิมๆจะเป็นสีสีโครเมียม สีเงินนะครับ สีโครเมียมนะครับ ก็เปลี่ยนออก ส่วนน็อตเพลาหน้าก็เป็นตัวเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ก็จะ มีการ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสกรูยึด ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จุดที่เป็น ตัวยึดส่วนประกอบด้านข้างนะครับ ผมจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ แล้วก็ ที่ครอบกรองอากาศผมก็จะใส่เป็น สกรูสีทองนะครับ เพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับหกตัว ก็เปลี่ยนที่ไม่มีผลอะไรต่อรถเยอะก็เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนน็อตที่เป็นน็อตหลักๆน็อตยึดหลักๆเราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เบาะ ก็เดิมๆนะครับ แฮนด์อะไรก็เดิมๆนะครับ แฮนด์ฝั่งนี้ก็ จะมีปุ่ม stop stop ปุ่ม off แล้วก็ปุ่ม auto นะครับในการ ดับเครื่องยนต์นะครับ เวลาเครื่องยนต์จอดติดไฟแดงหรือว่าจอดเวลานานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม start นะครับ แต่ว่าปุ่ม เครื่องยนต์ auto แล้วก็เครื่องยนต์ทำงานหรือว่าเครื่องยนต์หยุดทำงาน ในช่วงรถติดไฟแดงผมจะปิดไว้นะครับ เนื่องจากว่าไม่อยากให้มัน เครื่องยนต์มันติดติดดับๆนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ก็จะ auto ไว้ก็ได้นะครับ จะ off ไว้ก็ได้ แฮนด์ฝั่งซ้ายก็จะมีไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แต่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเมนูตรงนี้ เมนูตรงนี้จะเป็น เมนูเป็นฟังก์ชัน ต่างๆบนบนหน้าจอแสดงผลนะครับ บนจอ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นจอ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีได้หลายฟังก์ชันให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ การเดินทางระยะทาง Trip A Trip B ต่างๆ ก็ดูได้นะครับ จากปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ที่ จับเบรก หลังก็เดิมๆนะครับ เบรกหน้าก็ ยังเดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมีงบเราจะไปเปลี่ยนขึ้น เพราะว่า มีช่างแนะนำมาว่าถ้าเปลี่ยนตัวที่เป็นปรับได้มันจะมีความนุ่มในการเบรกนะครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้ผมก็เปลี่ยนน็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็น็อต ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนประกอบต่างๆที่เป็นตัวน็อตยึดนะครับ ผมก็เปลี่ยนไปหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ รวมไปถึง ตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้โช้คหลังนะครับ โช้คหลังเป็นโช้ค วาย เอส เอส รุ่น G Series นะครับ ผมก็เปลี่ยนมาใส่แทนของเดิมนะครับ ซึ่งก็มี sub tank เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าจะให้ความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้น โช้คตัวนี้จะเป็นโช้คที่ปรับสปริงได้อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็สอนในเรื่องของการ ปรับสปริงโช้ค วาย เอส เอส ไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็หาดูได้นะครับใน ในช่องของผมนะครับ Day PleDay Channel นะครับ ให้เพื่อนๆได้ ดูวิธีกันนะครับ คนไหนที่ต้องการความ อ่อนความแข็งของโช้คนะครับ โช้คหลังก็ไปไปดูวิธีปรับกันได้ ขับคนเดียวนะครับ หรือว่าจะ นั่งสองคนนะครับในการเดินทาง เพื่อให้ความนุ่มนวลมันเกิดขึ้น กับผู้ขับแล้วก็ผู้ซ้อนท้ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น หลักๆในเรื่องของการ ปรับแต่งนะครับ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ผมออกมาได้ เจ็ด เดือนละ ก็การขับขี่ใช้ระยะทาง นะครับไปแล้วประมาณ เกือบ เจ็ดพัน กิโลนะครับ ขึ้นภูทับเบิก ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปโคราชสองรอบ สระแก้ว สองรอบนะครับ เดินทางก็ไกลพอสมควร สำหรับ ในเรื่องของอัตราเร่งเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นี่ ถือว่า เหลือเฟือนะครับในการเดินทาง ไปได้สบายเลยนะครับ ปัญหาก็ สำหรับผมแล้วไม่มีนะครับ ปัญหาในการขับขี่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ใช้ได้ปกติ สำหรับอัตราสิ้นเปลืองต่างๆ ผมก็ว่ามันปกตินะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ มองหารถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์ใน คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็มันจะมีหลายตัวนะครับของค่าย Yamaha ของค่าย Honda นะครับ แล้วแต่ความชื่นชอบ ตรงนี้จะเป็น ที่ เปิดเติมน้ำมันนะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในใต้เบาะเหมือน รุ่นอื่นนะครับ ก็จะมี กุญแจแบบ smart key นะครับ ตัวนี้ ใช้ สัญญาณเชื่อมต่อกับ smart key ที่อยู่กับตัวเรานะครับ ในการเปิดปิด ก็จะมีจุด เปิดเบาะนะครับ แล้วก็จุดเปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน กล่อง U-Box ใต้เบาะนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ มีความใหญ่มากนะครับ ใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับ กระเป๋าเป้ใบหนึ่งนะครับ ยัดลงได้สบายเลย ผมก็ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ การเปิด เบาะนะครับ ก็กดตรงนี้ลงนิดนึงนะครับ ให้มีเสียงบิดมานะครับ ตรงที่ Open ให้ตรงกับจุดนี้นะครับ แล้วก็กด เปิดฝาถังน้ำมันให้ดูก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ นะครับ อ่าก็จะขึ้นมานะครับ นี่ครับ เติมได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับสำหรับน้ำมันนะครับก็ปิดไว้นะครับ ทีนี้จะเปิดใต้เบาะนะครับก็มาตรงนี้นะครับซีทนะครับคำว่าซีท เจ้าหมวกกันน็อกออกก่อน ดูเลยครับเพื่อนๆ ก็จะมี ความกว้างมากเลยนะครับสำหรับใต้เบาะนะครับ ใส่ของได้เยอะมากเลยทีเดียว ตรงนี้ผมใส่ผ้า ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็จะ มีในเรื่องของอุปกรณ์ในการ ล้างนะครับทำความสะอาด นะครับใส่ได้เยอะเพราะว่า ข้อดีของถังน้ำมันอยู่ด้านหน้าก็คือจะได้กล่องยูบ็อกที่ที่ใหญ่นะครับ ใส่อะไรได้แบบสบายเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นเรื่องของ เจ้า Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน กุญแจ smart key มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บกุญแจไว้ใกล้ตัวเราถ้าเราเดินห่างรถนะครับถ้าเราลืมลืมปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับมันก็จะร้องเหมือนเมื่อกี้ให้เพื่อนๆได้ยินนะครับพอปิดปุ๊บก็ จะตัดสัญญาณในการร้องไปนะครับ อันนี้ก็เป็น คร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใช้มาเจ็ดเดือนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรให้เพื่อนๆได้ดูบ้างนะครับ คนไหนที่ มีแนวทางในการตกแต่งให้มีความโดดเด่นสวยงาม ก็ลองปรับแต่งดูนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆที่ใช้รถแบบเดิมๆไม่รู้จะแต่งไปทำไมแต่งไปเพื่ออะไรอันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ รับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็คนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ